ร้าน KN เจลวัตเตอร์นะครับ ก็วันนี้ test สินค้าก่อนส่งนะครับ แล้วก็ทำเป็นรีวิวด้วยนะครับนะ LDT นะครับ HK 416D นะครับนะ เป็นเวอร์ชั่น 2.0 เอ้ย 3.0 นะครับ แต่ตัวนี้ทำการอัปเกรดเรียบร้อยครับนะโอเคนะครับ ก็ตัวปืนก็เป็นวัสดุไนลอนนะฮะ อัตราส่วน1ต่อ1นะครับนะ แล้วก็ประมาณนี้เลยมี hop-up ในตัวนะครับนะการเอาตัวนี้มาแต่งก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขามี hop-up อยู่แล้วเนาะใช้เฟืองโลหะแล้วอะไรเงี้ย พวกนี้เราก็มา DIY เล็กๆน้อยๆใส่บอร์ดลงไป แล้วก็เพิ่มนิดๆหน่อยๆก็ประหยัดขึ้นเยอะครับ ประหยัดงบได้เยอะอยู่นะครับนะ ตัวนี้ผมก็ลูกค้าก็สั่งทำนะครับ เขาก็อยากได้แบบ rate ประมาณสัก25อะไรเงี้ย ความแรงอยู่ประมาณกลางๆฮะ ไม่ได้แรงมากเนาะ แทบจะ standard โรงงานเลย แต่จริงๆ ผมทำปืนสาย speed เนี่ยผมไม่ค่อยเน้น HPH หรอก ผมจะเน้นไปประมาณไม่เกิน 25 26 ครับ เต็มที่แล้วนะ เพราะว่าจะเอา HPH ด้วยมันก็ยากอยู่ครับ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเยอะแยะครับ อย่างเช่นสปริงอย่างเงี้ย มันก็ใส่สปริงแข็งมากไม่ได้ฮะนะ แล้วจะทำยังไงกับสปริงอ่อนๆ แล้วให้ได้ HPH นั่นแหละครับ โจทย์มันยากมากครับนะ โอเค มีอะไรมั่ง มีเฟืองนะฮะ แต่ตัวนี้ผมเฟืองอ่ะผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ เพราะว่าผมว่าเฟืองเก่ามันหนักไป ผมก็เลยใช้เฟืองไล่เบาเนาะของทางร้านจัดการให้ใหม่นะครับนะ แล้วก็ นี่นะครับปลอกสูบ เราก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับนะ นี่ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับนะ ยกเซตเลยครับ ผมมีบอร์ดหนึ่งตัวนะครับนะ มีมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับนะ โอเค ดูวิธีใส่แบตนะครับ นี่ฮะดึงพานท้ายออกมา สังเกตว่าจะเห็นสายแบตนะฮะนะ ที่ก็ใส่แบตลงไปนะครับนะ สอดลงไป ก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เพราะแบตมันก้อนใหญ่อยู่นะครับนะ เนี่ยใส่ลงไปไงพี่ แล้วก็ดูปลั๊กไฟให้ถูกเงี่ยงนะครับนะ ใส่สายไฟให้ถูกเงี่ยงนะครับปุ๊บใส่ได้นะ ทีนี้สาย เราก็ทำอย่างนี้เลยก็ได้ครับ ระบบก็จะมี safe นะฮะ มี semi นะครับ auto โอเค แล้วก็ประมาณนี้เลย วิธีใส่กระสุนนะฮะ เปิดฝานะครับ เทกระสุนเจลลงไปนะฮะ เทไปให้เต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ปิดฝา แล้วก็สำหรับปืนสาย speed หรือสายอัปเกรดนะครับนะ ลูกเจล ลูกเจล ลูกเจลสำคัญครับ ต้องแช่น้ำแล้วต้องแบ่งเวลาแช่นะครับนะ ให้ได้ 7.3 มม นะครับนะ ถึงจะยิงดีนะครับนะ 7.2 จะเล็กไปครับทำให้ลูกซ้อนนะครับ 7.4 7.3 ได้หมดครับ นะ .3 มมนะฮะนะ ลูกเจลต้องได้ประมาณนี้นะครับ ผมแนะนำแบ่งแช่ครับ แล้วก็ลองแช่ 2 ชั่วโมง แล้วก็ลองเอามาวัดหรือมายิงดู 3 ชั่วโมง อะไรประมาณนี้นะครับนะ โอเค hop up นะครับ hop up ติดตั้งตรงนี้นะฮะ ก็คือ ยังไงให้ลูกค้ายิงดู ยิงทีละนัด แล้วก็ปรับ ถ้าหมุนเข้าอย่างนี้ ถ้าหมุนไปทางนี้จะเป็นการกดลูกจะเหิน ถ้าลูกเหินให้หมุนคลาย นะครับ แต่ถ้าลูกหน้าทิ่มให้หมุนคืนไปนิดนึง ปรับทีละนิดนะครับนะ เป็นการ test HPS นะครับนะ ก็ทำเสร็จแล้ว ก็ยิงจนกว่าจะขึ้นนะครับ 256 240 253 261 258 246 262 เอาละครับสำหรับปืนเจลนะ ความแรงประมาณนี้กับ speed ขนาดนี้ ผมว่ามันสอดคล้องกันแล้วครับ เดี๋ยวลอง test ยิงเป้าดูนะครับนะ เห็นไหมว่าเราเวลาเราลงบอร์ดอะ ปืนมันจะยิงกระชับขึ้นฮะ ถ้าไม่ลงบอร์ดด้วยความเร็วขนาดเนี้ย มันจะยิง semi ไม่ได้นะครับ พอยิง semi ปุ๊บมันจะเด้งไป แบบ2นัดนะครับนะ เพราะว่ามันเบรกไม่ได้ครับ มีบอร์ดมันจะช่วยในเรื่องของการเบรกต่อรอบนะครับนะ เห็นไหมฮะดูตอนนี้ full auto นะฮะ หมดเลยฮะแม็ก2ครับแม็ก2จะ test ความทนนะครับนะ ก็คือผมจะ test แบบ full auto แบบเต็มสูบเลยนะครับนะ โอเคครับ full auto หมดครับ ก็ ถ้ารู้สึกว่ามอเตอร์ร้อนมากให้พักก่อนนะครับนะ แบตร้อนให้พักก่อนนะครับนะ ก็ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ส่งงานเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ